เนี่ยพูดถึงสถานที่ปฏิบัติ ตามกุศลเจตนาของพวกเรา ท่านถือเอาสถานที่ที่มีความเงียบมีความสงบ เหมือนในขณะเนี่ย พวกเรา อยู่ในท่ามกลางของความเงียบความสงบ แต่ให้พวกเราเข้าใจ หน้าที่ของพวกเราให้มันถูก ฉะนั้นความเงียบความสงบ มันเกิดขึ้น กับความเป็นธรรมชาติหรือสถานที่ที่เป็นธรรมชาติ ตามป่าตามเขาลุกขมูลลมไม้ คือเสียงถึงจะมีเสียงก็เป็นเสียง สัตว์ป่าจักจั่นเลไลไม่มีเสียงประเภทนี้ที่จะไปยุยงส่งเสริมให้อารมณ์ของกิเลส อารมณ์ของกิเลสอารมณ์ของตัณหานั้นน่ะ พวกเราก็รู้ มันชอบฟังเสียงอะไรชอบดูเรื่องอะไร อันนี้พวกเรา เข้าใจอันเนี้ย แต่ทำไมในเมื่อพวกเราเข้าสู่ภาคปฏิบัติ มันกลับตรงกันข้ามคนละเรื่องเลย ตรงนี้ พระพุทธเจ้า เป็นผู้รู้เป็นผู้เห็น ทั้งรู้ด้วยเห็นด้วย ความสุขที่เกิดจากความเงียบเกิดจากความสงบนี่เป็นความสุขธรรมชาติ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสสอนบรรดามวลหมู่มนุษย์ให้เข้าใจที่มนุษย์ทั้งหลายจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชาย ต้องการความสุข ความสุขที่เป็นธรรมชาติไม่ต้องไปแสวงหา เสียเงินเสียทองอะไรมากมาย ท่านบอกอานิสงส์สีเลนะสุขติงยันติ ความสุขธรรมชาติที่ ละเว้นงดเว้นจากความชั่ว พฤติกรรมการกระทำทางกายทางวาจา ไม่ได้ไป ทำเพื่อเป็นการส่งเสริมเรื่องกิเลสเรื่องตัณหา เป็นผู้มีความสังวรเป็นผู้มีความระวังทางกายทางวาจาและอารมณ์ของใจ เดี๋ยวเป็นผู้ มีศีล ถ้าเราตั้งใจเราศึกษาเรียนรู้เว้นในสิ่งที่พระพุทธเจ้าห้าม จะเห็นได้ชัดสีเลนะสุขติงยันติเข้าใจเรื่องนี้ได้ชัดเพราะพระพุทธเจ้าบอกอานิสงส์ ว่าผู้มีศีลศีลถึงใจใจถึงศีลถึงกายถึงวาจาถึงใจ บุคคลคนนั้นพวกนั้นเหล่านั้นหมู่นั้นคณะนั้น ย่อมมีความสุข อีกศัพท์หนึ่ง นัตถิสันติปลังสุขขัง สุขอื่นในโลกเนี่ย ไม่มีความสุขประเภทไหนจะมาเทียบเท่ากับความสุข ที่ใจมีสมาธิที่ใจมีความสงบ ฉะนั้นพาน้องพาหนุ่มพาลูกพาหลานแม่ขาวนางชีญาติโยมผู้มา ฟังมาฝึกมาปฏิบัติธรรม ให้จำ คำสอนของพระพุทธเจ้าอันนี้ จำไว้แล้วก็ประพฤติตัว ให้มันถึงในสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ ฉะนั้นพวกเรา การศึกษาการได้ยินได้ฟัง โดยเฉพาะทางภาคปฏิบัติ ทางภาคปฏิบัติ ท่านสอนเข้าสู่ทางภาคปฏิบัติที่อยู่ของพวกคน นู่นตามถ้ำเงื้อมผาป่าเขาลุกกระมูลลมไม้ ตามป่าตามดง ท่านชี้ในลักษณะนั้นตรงนั้น ก็เหมือนอย่างที่พวกเราอยู่ในขณะนี้ ตามป่าตามดง เสียงร้องลำทำเพลง เป็นเสียงที่ กิเลสตัณหาต้องการมันไม่มีเสียงประเภทนั้น นอกจากเสียงธรรมเหมือนอย่างพวกเรากำลังฟังหลวงปู่เทศนาสอนอยู่เดี๋ยวนี้ ก็เสียงธรรมชาติ เสียงสัตว์สาวาสิ่งอยู่ตามป่าตามดงอยู่ตามภาษีภาษาของเขา ฉะนั้นน่ะให้รู้จักหน้าที่ของพวกเรา ว่าหน้าที่ของพวกเรามาอาศัยสถานที่ ที่พระพุทธเจ้าสอน เพื่อปฏิบัติให้ถึงความสุขธรรมชาติ ลักษณะของศีลของสมาธิ เป็นที่เกิดแห่งความสุข แบบธรรมชาติอย่างที่ว่าให้ฟัง ตรงนี้ฟังแล้ว ต้องดูที่ใจของพวกเราดูที่ความนึกความคิดของพวกเรา ใจของพวกเราความนึกความคิดของพวกเรานั่นน่ะ มันอยู่ในลักษณะตามหน้าที่ของ ผู้ปฏิบัติธรรมมากน้อยขนาดไหน จะเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าแม่ขาวนางชีญาติโยม เป็นอุบาสกอุบาสิกา พื้นฐานตรงนี้ ให้เรียนรู้ทางภาคปฏิบัติ ถ้าเรียนรู้ทางภาคปฏิบัติ ทำความเข้าใจในลักษณะ อย่างลักษณะของศีล นอกจากเรางดเว้นจากสิ่งที่เป็นโทษตามสิกขาบท ดูลักษณะของศีล ที่ใจของพวกเรา ก็ฟังแต่ลักษณะ หมายถึงอะไรนั่น ว่าภาษาเราก็หมายถึงอารมณ์ อารมณ์ของกิเลสอารมณ์ของตัณหา มันจะคิดอีกลักษณะหนึ่ง ฉะนั้นพวกเรามาปฏิบัติ เรามาบวชมาฝึกมาปฏิบัติ ขึ้นชื่อว่ากิเลสขึ้นชื่อว่าตัณหา <coughs> ถ้าจะดู ทางอารมณ์ อันนี้ให้พวกเราทุกองค์ทุกคน ให้เห็นเป็นโทษด้วยอันนั้น นอกจากเป็นโทษแล้วก็ ให้เข้าใจด้วยว่ามันเป็นบาป อารมณ์นั่นนะ อารมณ์ของกิเลสน่ะโลภโกรธหลงตัณหานั่นนะ ให้พวกเราเรียนรู้ตรงนี้ หน้าที่ของพวกเรา หน้าที่ของพวกเรา <coughs> เป็นผู้มีศีลมีธรรม อารมณ์ของศีล ให้ศึกษาไว้ มันเป็นคนละเรื่องกับอารมณ์ของกิเลส อารมณ์ของตัณหา อารมณ์ของศีล ศีลคือความเรียบร้อย ความเรียบร้อยตรงนี้ก็ดูใจ ใจมีความสำนึกมีความรู้สึกเรียบร้อยดี เรียบร้อยดีใจเรียบร้อยดีมันมีความรู้สึกเป็นอย่างนี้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  อารมณ์ดีอารมณ์เรียบร้อยมีความรู้สึกอย่างนี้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  เอามาเรียนรู้ตรงนี้ เรียนรู้ตรงนี้มานึกขึ้นตรงนี้ให้มันเข้าใจความหมาย อันนั้นอาศัยคุณธรรมคือสติ <coughs> สติเครื่องระลึกรู้ ดูใจดูอารมณ์ของใจ อย่าให้ใจของเรานั่นน่ะ ไปตามอารมณ์ของกิเลส นอกจากอารมณ์ของกิเลสแล้วยังไม่แล้วเป็นอารมณ์ของตัณหาเข้าไปอีกกามตัณหาอารมณ์เพศ ผู้ชายนึกถึงเรื่องผู้หญิง ผู้หญิงนึกถึงเรื่องผู้ชาย อันนั้นเป็นอารมณ์ของบ้ากิเลสบ้าตัณหานะทางภาคปฏิบัติไม่ใช่ธรรมดานั่นนะ ทำไมจึงเรียกว่าบ้า มันลืมนี่แล้วลืมหน้าที่ของตัวเองนี่แล้ว เอาไปมาพระ ก็ลืมความเป็นพระแล้ว แม่ขาวแม่ชีก็ลืมความเป็นแม่ขาวแม่ชีแล้ว ไม่อยากจะอยู่วัดหรอก ถ้ามันเป็นลักษณะนั้นจะไปเรียกว่าอารมณ์บ้ามันจะเรียกว่าอะไรที่เรา สำหรับนักบวชสำหรับผู้ปฏิบัติ เอายังไงพวกเรา ฉะนั้นศีลคือความเรียบร้อย ก็หมายถึงอารมณ์ของใจหมายถึงจิตใจ ใจเรียบร้อยดีมีความสำนึกมีความรู้สึกเรียบร้อยดีเป็นอย่างนี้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  ความเรียบร้อยมีที่ใดมันจะเกิดความงาม ความงามนั้นเป็นธรรม ศีลธรรมศีลธรรมศีลธรรมนั่นนะที่พวกเรา ว่าพวกเราพูดนั่นนะ ถ้าไม่เข้าใจลักษณะไม่เข้าใจกิริยา มันมีแต่เสียงพูดเฉยๆ มันจะต่างกันเลยเสียงนกแก้วนกขุนทองมันพูดภาษา มนุษย์ภาพพูดภาษาคนไทยมันก็พูดได้แต่มันเข้าใจความหมายไหมที่มันพูดนั่นนะ อันนี้พวกเราเหมือนกันนั่นแหละก็ศีลธรรมศีลธรรมศีลธรรม นั่นก็พูดได้ แต่เข้าใจความหมายไหมไม่เมื่อไม่เข้าใจความหมายกันเจ้าจ๋า เจ้าจ๋า เหมือนนกแก้วนกขุนทองนั่นเดียว พวกเราเรียนตำรานั่นหรือเดี๋ยวนี้ ฮะ คำว่าศีลธรรมศีลธรรมเข้าใจความหมายเข้าใจลักษณะ ศีลคือความเรียบร้อย กายเรียบร้อยวาจาเรียบร้อยอารมณ์ของใจเรียบร้อย นี่ลักษณะ หรือกิริยา ความเรียบร้อยมีที่ใดมันจะเกิดความงามทีเนี้ย กิริยามารยาทเรียบร้อย กายเรียบร้อย วาจาเรียบร้อย มันเป็นคนละเรื่องกับบ้ากิเลสนะ มันเป็นคนละเรื่องกับบ้าตัณหานะ ยุคนี้สมัยนี้ก็ต้องการความงามเขาแต่งตัวยังไงเอา แฟชั่นหรือแฟชั่น เขาต้องการความงามทุกวันเนี่ย ชุดแต่งตัวแฟชั่นหรือแฟชั่น แฟชั่นกับแนวชุดแต่งตัว ชุดแต่งตัวแบบไทยๆนะมันมีสองลักษณะ ลักษณะหนึ่งแต่งตัวแบบสมบัติผู้ดี แบบไทยๆนะ ชุดแต่งตัวอีกแบบหนึ่ง แบบแต่งแบบผู้หญิงหากินเรียกผู้ชาย มันจะพูดยังไง มันไปเรียนมาจากไหนอะเนี่ย อันนี้พูดออกไปให้พวกเราบางครั้งบางคราวลูกๆหลานๆหรือคนนั้นคนนี้ มันแต่งตัว เหมือน เด็ก3 ขวบ4 ขวบ ความเรียบร้อยอยู่ที่ไหนที่นี่แต่งตัวแบบนั้น แต่งตัวเพื่อเกิดความงามไม่ใช่หรือ ไอ้ความงามมันจะเกิดลักษณะนั้นนะมันจะเกิดความงามได้ยังไง ความเรียบร้อยมีที่ใดมันก็จะเกิดความงาม ความงามนั้นเป็นธรรม เอาไปมาทุกวันนี้ <coughs> เลยมารู้จัก ความเรียบร้อยเป็นยังไงกิริยามารยาทความไม่เรียบร้อยเป็นยังไงไม่รู้จัก เมื่อไม่รู้จักแล้วมันโตแต่ร่างกาย แต่จิตใจ เป็นอะไรก็ไม่รู้ ฉะนั้นท่ามกลางของผู้ปฏิบัติ วัดของพวกเรา <coughs> มีครูบาองค์ไหนเอา ฮะ นุ่งผ้ากระบง ชุดโคโยตี้บิกินี่ ฮะมีครูบาองค์ไหน ใครเห็น บอกหลวงปู่ด้วย หรือครูบาองค์ไหนหลวงปู่หลวงปู่ พวกผมวัยลูกวัยหลานอยากจะแต่งตัวชุดแต่งตัวทันสมัย เอาแต่งยังไงอ่ะ อยากตัดผ้าสบง ชื่อทันสมัยก็ยุคนี้สมัยนี้ นอกจากโคโยตี้บิกินี่ ถ้ามีพระเจ้าพระสงฆ์มาขออนุญาตจากปู่ ให้ปู่อนุญาต ตัดผ้าสบงลักษณะนั้น หลวงปู่จะว่าโอ้ย ถ้าหลวงปู่อนุญาตหลวงปู่สงสารสงสารอะไร สงสารไอ้โบสงสารไอ้ตูบ รู้จักไอ้โบไอ้ตูบไหม ทำไมจะสงสารไอ้โบไอ้ตูบ ไอ้โบไอ้ตูบว่าปู่ปู่หลวงปู่หลวงปู่หมาพันธุ์ใหม่เกิดขึ้น มาอยู่กับหลวงปู่แล้ว หมาพันธุ์ใหม่เกิดขึ้นมาอยู่กับหลวงปู่แล้ว ไอ้โบไอ้ตัวมันอยู่กับปู่ไม่ได้แล้วหมาพันธุ์รุ่นเก่า เอายังไงเนี่ย ขนาดไอ้โบ้ไอ้โตมันยังรู้จักว่าอะไรควรอะไรไม่ควรมันยังจะอยู่กับหลวงปู่ไม่ได้ มนุษย์คนเราจะเอายังไงดี ฮะ เอาอะไรเป็นความวัดความผิดความถูกอะไรเป็นเรื่องผิดผิดผิดเรื่องถูก ถ้าไม่เอาหลัก ศีลธรรมศีลธรรมศีลธรรมศีลคือความเรียบร้อยความเรียบร้อยมีที่ใดมันเกิดความงามความงามนั้นเป็นธรรมเรียกว่าศีลธรรมศีลธรรมนั่นนะ เอายังไง เข้าใจยังไงพวกเราลูกหลานชาวพุทธฮะ ถ้าเป็นลักษณะที่อย่างที่ว่านั่นน่ะคุณธรรมความดีสติปัญญาสติปัญญา มันอยู่ที่ไหนสติเครื่องระลึกรู้ระลึกได้ปัญญาอะไรควรอะไรไม่ควร มันไปเข้าใจยังไงที เมื่อไม่เข้าใจทางที่ดีที่ถูก มีหลักของศีลของธรรมเป็นเครื่องวัด มันดูไม่ได้เลย เอาเพียงแค่นี้นะเอาฟังทำภาคปฏิบัติขององค์หลวงตาต่อที่นี่ พวกเราตั้งใจฟังตั้งใจ นำไปพิจารณา เพราะหน้าที่ของพวกเรากลัวจะเข้าใจในสิ่งที่ถูกต้องตามหน้าที่ มันไม่ใช่ของง่ายนะ ฉะนั้นภาคปฏิบัติท่านมีประสบการณ์ผ่าน ทางภาคปฏิบัติมาผิดถูกดีชั่วท่านนำมาเทศท่านนำมาสอนนำมาบอกให้พวกเรา เข้าใจและมีความสำนึกรู้ตัวรู้ตัวแล้วจะได้ปรับปรุงแก้ไขตามหน้าที่ของพวกเรา ที่ผ่านเข้าใจความหมายการฟังการฝึกการปฏิบัติ เอาวันนี้เห็นว่าพอสมควรเจเวลาเอาเลิกเปลี่ยนในบทของใครของเราเอาที่เนี่ยพวกโยมเลิกไปก่อน